รับชมคลิป ซองละล้านผ่านตลอดซองที่สิบสองให้ เอฟ ซี ช่วย แชร์ช่วยกดติดตามช่วยแชร์เลขนี้เป็นเลขสะพานบุญให้บอกต่อๆต่อกันไปเพื่อบุญของท่านจะได้เพิ่มพูนเพิ่มพูนแล้วท่านก็จะมีโชคมีลาภ ช่างจรวดก็ขอฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยแชร์และกดติดตามให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเอาเลขไปซื้อแล้วก็ให้ถูก ถูกเลขเป็นเลขสะพานบุญ ถูกก็เราจะได้ร่วมบุญด้วยกันสร้างวัดสร้างวาครับเป็นการสร้างบุญบุญเท่านั้นที่จะพาไปเราสู่ความสุข
มีน้อย
ความสุขคือบุญบุญคือความสุข เชิญรับชมคลิปได้ครับสวัสดีครับ
ครับมีน้อยทำบุญน้อยมีมากทำบุญมาก
มากใช่ครับผม
ครับมีมาฟัง สวัสดีครับ เอฟซีที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเดิมไงครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาบ้านช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับเพื่อจะมาตามแนวทางวันที่
สวัสดีครับ ครับ
ยี่สิบเจ็ด ตามเราคำโขงนะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องครับกับท่านช่างจรวดซองละล้านผ่านตลอดนะครับพี่น้องครับซึ่ง
ครับ
เอ่อสิบเอ็ด สิบสองหลอบมาแล้วไม่สามารถบ่อันนี้
หยุดยั้งได้
<laughs> ยังได้ ครับเป็นที่ซองที่เปิดครั้งแรกนี้ส่วนมากจะเข้าทุกรอบ
มา เปิดครั้งแรกคนจะจำ
เออ
เหมือนเหมือนที่เปิด สี่หกสี่อ่ะ
ครับ
เขาจำได้เขากดเต็มพิกัดเลยห้าร้อยคูณห้าร้อย
เขา เขาจะรอ
ประวัติศาสตร์ไทยต้องจารึกไว้
เขาจะรอ
รอสอบเปิดแรก
เปิดซองซองแรกนะครับพี่น้องครับเพราะว่าสิบเอ็ด
ครับ
สิบเอ็ดซองนี้ไม่ทำให้ช่างจรวดไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวัง
ผิดหวังใช่เปิดครั้งแรกแขกหมาน
นะครับก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องครับแต่ทั้งหมดสิบ สิบเอ็ดรอบนี้เปิดซองครั้งแรกนี้เข้าทุกรอบ
แขกหมาน เปิดแรกแขกหมานเลย
ครับ เชิญช่างจรวดว่าจะเน้นย้ำตัวเลขตัวไหนของประจำวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ สวัสดีครับซองวันที่สิบเจ็ดรอบสุดท้าย
เป็น ครับ
รอบที่หกของซองที่สิบสองเรามาลุ้นกันว่าจะเตะสามตัวเหมือนทุกครั้งทุกครั้งไหม
ครับ
เลขก็คือเลขก็ต้องเอามาให้ เอฟ ซี จนได้แหละ
ใช่
คนเราชอบเนาะเราชอบไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนชอบมวยบางคนชอบมวย ก็ก็ชอบเหมือนกันครับผิดถูกเราก็ไม่ว่ากันถือว่าหรือไม่ก็ดูดูไปก่อนก็ได้สองสิบสอง
ใช่ครับ
อาจจะ เป็นแนวทางหรือไม่ก็ดูก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซื้อ
ใช่
หรือท่านที่มีทุนก็พอจะซื้อก็หยอดนิดๆแก้กระใสแก้อะไรไปก่อน
ดูเพื่อเป็นเพลิดเพลินก็ได้เนาะ
ดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความแบบเป็นญาติมิตรกันเออ
ครับ
ช่างจรวดหายไปไหนไม่เห็น ในช่องอะไรเลยสองที่สิบสองมาหรือยัง
แต่ใกล้จะถึงวันนี้ เอฟ ซี ต้องตามหาตลอด
โอ้ตามผมเนี่ย สายเมื่อวานนะ ระนาวเลยเนาะ
ครับ
ยกผู้ป่วยขึ้นเตียงป้อนข้าวป้อนน้ำสายมาบางทีอาจจะไม่ได้รับเนาะแต่แต่แต่ถ้า add ไลน์มาผมตอบกลับแน่นอน เหมือนเมื่อเช้าผมไล่ตอบตอบไลน์ตอบไลน์ที่เสีย
เพราะว่า เอฟ ซี ตัวยงหนึ่งเขารู้นะว่า เขาติดตามมาตลอด
ใช่
จะรู้ว่า ซองเปิดครั้งแรกนี้ยังไงก็เข้าฟัง
ฟัง เปิดครั้งแรกผมก็งงนะรอบที่แล้วเปิดครั้งแรกนี่หกสี่สี่หกนี่
เออ
ถูกผมนับดูสายมัน ผมว่าถูกประมาณสามสี่พันคนขึ้นอ่ะ มาจากสายที่โทรมา ถูกถูกกันเยอะถูกบนเบิ้ลถูกบนถูกบน
อืม
ครับคือซองที่มาซองที่แล้วมาสี่รอบ แต่มันก็ถูกสามรอบมันมันมีถูกเก้าหนึ่งหนึ่งหกอะไรที่ก็ตัดแต่ง
ใช่
แต่มีคนที่เอาไปถูกหน่อย พวก วี ไอ พี ที่ออกเบิ้ลๆกันนะ ก็ได้หลายคน
อืม
แต่ผมก็เป็นแค่แนวทางผมเลขที่ให้มาน่ะผมซื้อไม่ได้เลยพระอาจารย์ไม่ซื้อ
อ๋อ
เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าเอ๊ะเลขมีเคลื่อนมีอะไรช่างจรวดแอบซื้อหรือเปล่าไม่ได้ซื้อ <laughs> ผมเล่นไม่ได้
หรือว่าเป็นการผมคิดว่าเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนแบบใหม่
จะเป็นแบบใหม่แต่นี่
มันอาจจะยังไม่
ยังไม่
เสถียร
ไม่โดนใจคนคนยังชอบหนึ่งถึงหนึ่งสองที่หนึ่งถึงสองที่สิบอยู่
ยังไม่เสถียร ครับผม
ว่าขอเป็นรอบเดิมดีกว่า
ใช่
ผมก็เอาเอาเอา
<laughs> ชอบสามตัวนี่
เขาเขาก็บอกว่าตัวเดิมดีกว่าเอฟ
เออตัวเดิมดีกว่าครับผมก็เลยตอนนั้นก็คือมันครบสิบซองแล้วกลัว
ซีก็ว่า
เอฟ ซี จะจำเจไง
ใช่
เลยฉีกออกมาเหลือเหลือสี่รอบแต่ เอฟ ซี ชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สิบอะ เขาก็ยังชอบหนึ่งถึงสิบอยู่ว่า
อืมส่วนมาก
รอบที่สิบเอ็ดก็คือเหมือนเกริ่นเกริ่นลองลองโยนหินทำทางเฉยๆแต่ว่าโยนแล้วมันมันแตกบนล่างแต่ว่ามันมันไม่แตกระยะยาว
ครับ ใช่
อีท่าซองที่หนึ่งถึงที่สิบยังยังบางทียังออกออกสามวันติด
ครับ
ยังอาจจะผิดก็ผิดวันเป็นวันผิดวัน
ใช่
ก็มีโอกาสแก้ตัวไวแต่ว่าซองที่ซองที่สิบเอ็ดก็คือแบบ ให้โอกาสทุกบนล่างแต่ก็ห่างมาเลยแล้วก็มาปิดท้ายแค่นั้นแต่ถ้าซองชุดเดิมอาจจะมีชอบถูกตุบเปิดหน้าและปิดหาง
ครับ ใช่
เปิดหน้าสามตัวแตกสามตัวแล้วปิดปิดหางอยู่งั้นมันจะปิดเปิดปิดอยู่งั้น
แล้วจะเข้าสามตัว ใช่ ส่วนมากแต่ละซองจะเข้าสามตัวทุกรอบ
ทุกรอบ
ครับ
ครับ แต่มีซองที่สิบเอ็ดที่เราออกลูกลังเลกันมันเลยแค่แค่แค่สองตัวไม่แตกสามแต่ชุดที่หนึ่งถึง
ครับ ครับ
สิบถ้าใครเคยติดตามมามันจะแตกสามตัวทุกรอบแหละ ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าซองสิบสองที่ได้มาเป็นเลขอะไร เอฟ ซี นี่รอลุ้นนาน
หมายถึงว่า เป็นซองที่ที่สิบสองที่
ไม่ใช่ซองที่สิบสอง
กลับมาเหมือนเดิม
แต่เหมือนเดิมเป็นซองปกติเหมือนเดิม
ครับ ไม่สามตัวสี่รอบแล้ว
ครับก็คือมีสามตัวสองชุดกับสองตัวอีกสี่ชุด
ครับผม
แล้วก็ไปนอยปกติ
ไปไปไทยได้ไหมครับผมไทยเหมือนเดิมไหม
วีปกติเดิม ไทยไม่มี
ไทยไม่มีนะไปแต่เราไทยเราเราหน่อย
มีแค่ เรา
ลาวนอยอย่างเดียวลาวนอยกับนอยปกติกับนอยวี
ครับผม
ไปเล่นได้สามรอบ แต่บางท่านก็เอาไปทุกวันเลย เอาไปนอนทุกวันเลย ระนาวเลยลุงกาแฟที่อยู่แถวชลบุรี บอกว่าโอ้เลขช่างจรวดชอบออกน้อยผมตัดแต่พิกัด
ไป แต่ขอให้เข้าหกสี่สี่หกบนล่างเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ
ใช่ โอ้ก็ดีมันมันมันบางทีคนเขาก็คือคนเขาชื่นชอบเนาะ ก็เอาไปตัดเล่นว่าอ่ะหน่อยก็ได้นัดผมให้เราล้วนเขาจะไปซื้อเราน้อยถูกอ่ะผมก็ยอม ยอมเขาจริงๆเออเขา <laughs> ดวงเขาจริงๆแหละ
ครับ
คือเลขที่พระอาจารย์ให้มาน่ะไม่ใช่เลขผมเป็นเลขที่พระอาจารย์ให้มาเป็นสะพานบุญเฉย
อืม
ถ้าถูกก็ให้ก็ได้ไม่ให้พระอาจารย์ก็ได้ท่านไม่ได้เรียกร้องเลย
ร่วมทำบุญกับช่างจรวดเนาะ
ร่วมบุญครับพระอาจารย์ก็อยู่
เพื่อจะไปสร้างวัดบูรณะวัด
บนหน้าวัดทำตัวเองกำลังทำห้องน้ำกับทำทางเข้า
ครับ โอ้
ครับท่านก็ทำของท่านไปเรื่อยๆตามกำลัง ครับก็คือเป็นเลขสะพานบุญบอกบุญกันเฉยๆ ครับแล้วแต่ท่านจะร่วม ถูกมากถูกน้อยหรือท่านยังมีหนี้สินอยู่อย่าเพิ่งให้ก็ได้
ใช่ท่าน
ครับมีมีเล็กน้อยห้าบาทสิบบาทก็ได้ถ้ายังไม่มีก็ไม่ให้ก็ได้ท่านไม่ได้เรียกร้องครับแต่ซองซองละล้านกีบก็
ครับ
มันเป็นเงินพันหกก็ผมก็ร่วมๆไปเติมไป
ครับ
จะได้สี่ห้าพันไปเติมไปให้พระอาจารย์
อืม
ครับถือว่าได้บุญด้วยกันและคนที่ร่วมมาด้วยก็
ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันเนาะ
บุญด้วยกันครับได้มาในน้อยก็ร่วมกันทำบุญที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปดผมชอบห้าสี่ศูนย์
อื
ปิดซองและชอบออกสามตัว
ม อืมปิดซอง
ครับ คือถ้าท่านจะชอบเลขอื่น ก็ได้ เนี่ยชุดนี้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 แต่ถ้าผมชอบ ปิดแล้วชอบห้าสี่ศูนย์
แต่บางท่าน
หรือไม่ห้าสี่
แต่บางท่านบอกว่า ออกแล้วนี่สามารถ
ออกได้
ซื้อได้เล่นเสี่ยงโชคได้อีกไหม
ออกแล้วก็สามารถเล่นได้ในหกรอบเพราะว่าสิ้นสุดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้วันสุดท้ายแล้วในรอบที่สิบสอง
อืม คือในใบนี้เล่นได้หกรอบ
ใบนี้เล่นได้หกรอบ
สามารถออกได้ทุกรอบ
ออกได้ทุกรอบ
ครับ
จำตัวเดิม เน้นตัว
บางครั้ง ครั้งอาจจะตรงกับความฝันของตัวเอง
ใช่
มาเปิดดูแล้วเอ้าตรงกันพอดี
เอ๊ะ ตรงกันพอดี
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์ใส่เต็มพิกัด
<laughs> จัดเต็มพิกัดเลย
ครับนอกนั้นก็รองรองตัวน้อยๆ
อ่า
ถ้าท่านที่ชอบก็หนักตัวนั้นเหมือนบางท่านที่ชอบ ตัวนั้นสี่หกสี่ก็เป็นตัวที่เขาชอบหนักเต็มพิกัด
ครับ
ครับรอบนี้ก็เหมือนเดิม ถ้าผมชอบ ซองสุด เออรอบสุดท้ายซองที่สิบสองอ่ะ รอบที่หกอ่ะห้าศูนย์สี่ห้าสี่ศูนย์หรือห้าสี่ห้าศูนย์
ครับ
มีสิทธิ์มา
อื ม
ครับหรือท่านชอบตัว ตัวนี้ก็ได้แต่ผมชอบเป็นการส่วนตัวคือห้าสี่ศูนย์
ครับ
เอาไปน้อยปกติน้อยวีได้ไม่ว่ากันถ้าท่านชอบ
ครับผม
ไม่ขัดศรัทธา
ครับ
ครับเพราะว่าซองที่นี่ก็อยู่กันมาเกือบปีนี่แหละ
ครับผม อ๋อ
<laughs> เอาไปเสี่ยงโชคเอาไปแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในการซื้อให้มีเงิน เข้ากระเป๋าเยอะๆครับซองที่สิบสองก็ถือว่าเป็นซองรอบสุดท้ายของซองที่สิบสองเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นซองที่สิบสามครับ
เข้าสามตัวสองตัวเพื่อจะได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์เนาะ
สองตัว การครับร่วมทำบุญพระอาจารย์ด้วยกัน
ครับผม
ครับผม
กับซองที่สิบสองก็ต้องขอขอบคุณแนวทางดีๆจากช่างจรวด
ครับแล้วก็อย่าลืม add ไลน์ไว้
ที่
add ไลน์เบอร์ช่างจรวดศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้า ครับผมนี่ครับ add ไลน์ไว้
ครับผม ต้องขอขอบคุณแนวทางดีๆจากช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับที่มา หา
ครับผม
แนวทางดีๆ นะครับพี่น้องครับและขายบริการคือต้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับพี่น้องครับที่เขามาเบิ่งเขากดไลค์กดแชร์ขอให้ เข้าสามตัวตรงๆให้
ครับซองละล้านพันครับ
ไปพร้อมกัน ให้บบังครับสาธุสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ซองละล้านพัน